เป็นประธานวิ่งแม่กาษา Run ดิคราฟท์ในวันนี้ สำหรับการจัดงานเป็นกิจกรรมหนึ่งภายใต้โครงการส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากในโครงการตากดิคราฟท์ เพื่อให้ทุกท่านได้มีการส่วนร่วมในการลดขยะลดโลกร้อนและกระตุ้นการใช้จ่ายในพื้นที่ของอำเภอแม่สอดและส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดตากซึ่งจังหวัดตากเป็นหนึ่งในเมืองน่าเที่ยว ห้าสิบห้า เมืองที่มีศักยภาพสูงสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีและมีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดจนการบูรณาการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกับภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กาษา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพิจารณาเห็นว่าตำบลแม่กาษามีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่โดดเด่นมีวิถีวัฒนธรรม มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเน้นในเรื่องของการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่เน้นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพประกอบกับเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เกิดการรับรู้ในแหล่งท่องเที่ยวสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติที่โดดเด่นผนวกกับอาหารถิ่นผลิตภัณฑ์กาแฟ ซึ่งผลิตภัณฑ์กาแฟของพื้นที่ตากก็ได้รับความสนใจของนักท่องเที่ยวแล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนตามแนวทาง บี ซี จี โมเดล สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งนักวิ่งนักเดินแล้วก็นักปั่นจักรยานนะคะ เป็นจำนวนมากสำหรับงานครั้งนี้ผู้ที่อายุมากที่สุดนะคะคุณลุงแดงคุณร้อยเอกสมบัติร้อยตำรวจเอกสมบัติพันนรงค์นะคะอายุแปดสิบสี่นะคะก็ถือว่า ของคุณหมอแต่ท่านท่าน
กีฬาสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับครับผมรู้สึกยินดีนะครับและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ ได้มาร่วมกิจกรรมนะครับงานวิ่งแม่กษารันดิ คราฟในครั้งนี้ครับ ครับตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตากนะครับได้รายงานถึงวัตถุประสงค์ วันนี้นะครับรวมถึงท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กษาก็ได้นำเรียนพวกเรานะครับทุกท่านนะครับว่า กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับของสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับและองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กษาตลอดจนภาคีเครือข่ายนะครับในพื้นที่นะครับที่พวกเราทุกท่านได้ร่วมการจัดกิจกรรมวิ่ง แม่กาษารันดีครับในวันนี้ครับซึ่งทราบว่ามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับมากกว่าสามร้อยคนนะครับกิจกรรมในครั้งนี้ ก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในพื้นที่โดยเฉพาะตำบลแม่กาษาเมื่อกี้ท่านนายกได้นำเรียนพวกเรานะครับแม่กาษานั้นมีแหล่งท่องเที่ยว ทั้งทางธรรมชาตินะครับทางวัฒนธรรมต่างๆมากมายนะครับซึ่งวันนี้พวกเราทุกคนนะครับก็จะได้สัมผัสบรรยากาศนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยนะครับก็โชคดีนะครับที่ฝนไม่ตกนะครับก็จะบรรยากาศก็จะดีนะครับอากาศแจ่มใสนะครับ ก็ทุกท่านเคารพและนับถือได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาอันเป็นมงคลทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรนะครับกับผมขอเปิดงานวิ่งแม่กาษารันดิครับหน้าบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณ แล้วก็ แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สามสองหนึ่งไป ขอให้ทุกท่านนะคะวิ่งด้วยความปลอดภัยและมีความสุขในการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะคะก็วิ่งเพื่อสุขภาพนะคะการออกกำลังกายอย่าลืมนะคะระหว่างทางเก็บบรรยากาศสวยๆของธรรมชาติในตำบลแม่กาษามาฝากด้วยนะคะ ค่ะในโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานที่ให้เกียรติปล่อยตัวนักวิ่งในวันนี้ค่ะ